ยามลมหนาวพัดโบกโบยโชยชื่น เหล่า สกุลร้องรื่นรม หมู่ ดอกไม้ ชวนขมร ร่อนชม ช่าง สุขสมแทนตาหน้าดู ชูใจ โอ้ รักเจ้าเอ๋ยยามรักสมดังฤทัย พิจดูสิ่งใด ก็แลวิไลแจ่มใสครัน อัน ความรักมักจะพา ใจฝัน เมื่อรักนั้น สุขสม จิตปอง ยามลมฝน พัดโบกโบยกระหน่ำหยด หยาดนำน้ำหลังนอง พึ่ง ผู้ทั้ง วิหกเหงา เศร้าหมอง เกลื่อนกลาดพ้องมาลีร่วงโรยลงดิน เหมือนรักผิดหวัง เปรียบดังหัวใจพังพิน น้ำตาหลั่งรินและลามไหลเพียงหยาดฝนปลาย อัน ความรักแม้นไม่เป็น ดังไม้ ตราบวันตายชีพคง คืนเอ่ย
Love in spring sets my heart aflame, burning as embers glow. Every time when I hear your name, then my burning tears begin to flow. There'll come a day when sky will be so blue. Maybe you'll say you are in love with me too. I'll find joy then in everything, for I find my love in spring. For I find my love in spring.
เอ๊ะทำไมเคยพูดกับผมเลย2 วันมาแล้วเนี่ย ลืมนะบางทีก็อวยพรก่อนบ้างหลังบ้างทีเอ๊ะมันอะไรในสมองเรา เพราะเขาอยู่ใกล้ชิดเราเกินไปเขา in my heart นะ always always in my heart นะเพราะฉะนั้นวันสำคัญสำหรับคนที่เรารักนะมีให้ทุกวันนั่นแหละครับนะเอ้ย อิจฉาแล้วสิเนี่ย แล้วจริงๆแล้วก็ตั้งใจจะมาแล้วเพราะเอิญต้องไปพบหมอนะนัดหมอเขา